พร้อมนะคะไปนะคะ
ไปไหนคะ
ไปที่แหละค่ะ
อันนี้ว่าจะกลับแล้วยังไม่ทันคุยกันเลยจะกลับแล้ว
ไปวันหนึ่งจะเป็นซุปตาโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่ชอพี่เอ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เป็นโปรเจกต์เรื่องใหม่
Change Original นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากที่ปีนี้โหดกัน
ค่ะ
มากๆแล้วเลยปีหน้าก็เลยเริ่มต้นปีด้วย
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ความ romantic comedy ที่แฟนคลับเรียกร้อง
อ่า
ค่ะก็เปลี่ยนบรรยากาศ พลิกมากเลยจากสิงสาราตาย
ค่ะ
เราจะต่อเรื่องนี้เลยค่ะ
อ่า
I Wanna Be Suptar ค่ะวันหนึ่งจะเป็นซุปตา
ค่ะ
ย้อนหลังกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว
สิบนิดๆแล้วกัน
อืม
ตอนที่เราเพิ่งหัดทำละครกันใหม่ๆวันหนึ่งจะเป็นซุปตาเป็นน่าจะเป็นเรื่องละคร
ค่ะ
เป็นละครยาวเรื่องแรก
ยาวเรื่องแรก
อืม
ที่เราหัดทำ
เป็นพี่พุทธเป็นพี่โซ
ใช่ตอนนั้นเป็นยิปโซกับพี่พุทธค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากตอนนั้น
ใช่ครับ
26 EP
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน YouTube ก็จะไม่รู้กี่ล้านวิวอะไรแล้วอะค่ะไปไกลมาก
ใช่
อ่า
เพลงที่ทุกคนจำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ต่างๆ ติ้งติ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย
ลองสิ
ไม่
ค่ะ
นี่สิร้องสิ
เออเริ่มเลย
ก็เลยคิดว่าอยากเอาโปรเจกต์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็มาในรูปแบบของ Girl Love
อืม
ค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตัวละครอะไรต่างๆแล้วก็จาก 26 EP ก็จะเหลือแค่ 8 EP
โอ้โหทุกอย่างสั้นลง
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบบสั้นกระชับฉับไวและสนุกสนาน
ค่ะ อ่า
แน่นอนค่ะ
เนื้อเรื่องยังมีอะไรที่เหมือนเดิมแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมคะพี่ชอต
แกนของเรื่องจริงๆแล้วค่ะมันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง อยากใฝ่ฝันมากอยากจะเป็นซุปตาร์ที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยความสามารถก็ไม่มีพรสวรรค์ก็ไม่มี
อ่า
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
นั่นคือใครนะคะ
ดูจากชุดก็
เออ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากชุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยเขาเลยพยายามทำทุกอย่างค่ะที่จะได้เป็นซุปตาร์จนแบบพ่อแม่เบื่อละรำคาญใจหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เลย อยากให้ลูกสาวตามไปทำงานด้วยแต่ปรากฏว่าไม่ยอมเพราะพ่อแม่ก็ขายบ้าน
อืม
ปรากฏว่าคนที่มาซื้อบ้านก็คือคุณอดีตซุปตา
ค่ะ
อืม
อดีตซุปตาที่ อกหักจากวงการบันเทิงแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศมา3 ปีก็เลย ซื้อบ้านแล้วกลับมาอยู่แต่อีเจ้าของบ้านนี่ก็ไม่ยอม หนีไปไหนแอบซ่อนอยู่ในบ้าน
ค่ะ อ่า
ก็เลยมาเจอกันอยู่ในบ้านนึกว่าผีหลอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องวงการบันเทิงนิดหน่อยมีแบบผู้จัดการดารา
อ่า
ค่ะแล้วก็มีแบบว่าดารามีซุปตาในวงการมีคู่แข่งอะไรต่างๆนานา
ซุปตา
สนุกสนานบันเทิงแน่นอนค่ะเห็นเสื้อผ้าก็น่าจะบันเทิงแล้ว
เพราะว่าสีสันจัดเต็ม
ปกติที่ไหน <laughs> และแน่นอนค่ะพอซีรีส์มันไม่ธรรมดาเนอะเราก็ต้องมีผู้กำกับที่ไม่ธรรมดา
อ่า
นี่
ก็คือ
พี่โอก็มา
เปิดซะแรงเลย
ค่ะ
<laughs> จุกเลย
พี่โอก็มาค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ได้หลุดเข้ามาในโลกของ Girls Love ในโลกของ Girls Love นะครับแล้วสงสัย
ค่ะ หลังจากที่พี่โอทำ Harmony Secret มาแล้ว
ใช่ครับใช่ สงสัยแอบหลงไหลในความรักของเด็กผู้หญิง
อ่า
บวกกับเรื่องนี้เนี่ยพอได้มาสัมผัสแล้วนะครับสิ่งที่ได้เจอเลย คือความสดใส บวกกับ มีการตามล่าหาความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อ่า
มันทำให้เกิด
แต่พี่โอนึกถึงตัวเองสมัยตอนเด็กๆ
ใช่ อยากเป็นซุปตา แล้วก็หวังว่าการติดตามความฝันในครั้งนี้จากที่โอได้อ่านบทนะโอมีรอยยิ้มมีความโรแมนติกมีความประทับใจนะฮะหวังว่า คนดูทุกคนก็จะ ได้รับความรู้สึกแบบเดียวกับโอนะฝากติดตามความฝันของวันวันหนึ่งนะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ด้วยครับ
จะมีอะไรที่เราต้องขยี้เป็นพิเศษไหมคะพี่โอ๋ค่ะ เอ๊ะ
<laughs>
จะเป็นซีนโรแมนติกหรือว่าเป็นกุ๊กกิ๊กหรือว่าเป็น comedy อะพี่โอ๋ค่ะ
คือสำหรับโอนั้นที่มองเนี่ยโอชื่นชมเด็กคนนี้นะครับ ในฮาร์โมนีเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเดินเรื่องในคู่นี้แต่ว่าในทุกครั้งที่เขา เข้าฉากกันนะมันเกิดเคมีบางอย่างมันเกิดเคมีบางอย่างที่เฮ้ย อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ตั้งใจด้วยไม่แปลกใจเลยนะครับที่มีโปรเจกต์นี้สำหรับน้องลิลลี่กับเบลเล่นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บวกกับอีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายคือ มันมีอีกคู่หนึ่ง ที่ใหม่สด
ใหม่กว่า
นะ ใหม่สด
ท้าทายการทำงานพี่โอ
บวกกับแต่
เข้ามาด้วย
ใช่แต่โอว่าจากที่ได้สัมผัสมาเนี่ย ค่อนข้าง มั่นใจเหรอ
มีวงเล็บว่าเหรอ
วงเล็บเหรอวงเล็บวงเล็บ
ค่ะ
นะครับห
ให้
วังว่าคุณผู้ชมจะให้โอกาสนะกับน้องคู่นี้ส่วนคู่ที่สามคือผู้ชายของเรากับน้องแมงกะพรุนเนี่ยคือเขา
ปากกระเบนปลาเบน
ล่ะ
ค่ะพี่แนะนำน้องใหม่ไหมคะแนะนำตัวละครแล้วกัน
ครับ
ได้ค่ะพี่เอฟแนะนำตัวละครค่ะพี่เอฟค่ะ
เนาะ เชิญค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วจะมีอีกคู่หนึ่งที่มีบทบาทแล้วก็เรื่องราวสำคัญมากๆนะครับตอนนี้ก็ได้น้องนักแสดงใหม่สองคน
ค่ะ
อ่ะแนะนำตัว
ชื่อน้องอะไรบ้าง
เอามา
ผมสั้นก่อนผมสั้นก่อน
แนะนำตัวละ
ผมสั้นกับผมยาวเดิน
น้องของ
อ่ะมาเนี่ย
ไปตรงกลางเลยลูกอ่ะ
เอาจับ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 
อ่ะมา
ให้พี่เอฟแนะนำลูกสาวเลย
อ่ะลูกสาวคนใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ให้แนะนำตัวเองดีกว่า
ก็
ชื่อเฟย์นะคะได้รับบทเป็นมีดีค่ะเป็นคุณหมอค่ะ
อืมส่วนอีกคนหนึ่งเป็นซุปตาสาว
ใช่
สวัสดีค่ะ จีนี่ค่ะรับบทเป็นเมย์ค่ะ
อืม
เมย์เป็นใครคะ
เมย์ก็เป็นซุปตาสาวท่านหนึ่งค่ะ
เป็นอดีตเป็นอดีต
อดีต
อดีต
เป็นอดีตของ
อดีต
อดีตของอืมนิดนึง
ของ
อดีตของคู่นู้นได้เลย
เอ้ยเหมือน
อื ม
พอจะ
หนู
คุณละ
เบลเล่
อาจจะเป็นเบลเล่นะคะ
เบลเล่หรือเปล่า
โอเค โอเคค่ะเลือกลูกสาวสองคนนี้เพราะอะไรคะพี่เอสค่ะ
อ่ะ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามี character ที่น่าสนใจเรารู้สึกว่าเออเป็นน้องสองคนที่มีศักยภาพในตัวเองอะครับหรือเปล่า
ค่ะ มีหรือเปล่า
มี
มีสิพี่ถึงเลือกมาแล้วก็แบบเออพี่รู้สึกว่าลองจริงๆหากันมา สักระยะหนึ่งครับสำหรับแบบนักแสดงที่จะมาร่วมในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็ลอง test กันอะไรเยอะๆสุดท้ายมาลงตัวที่สองคนนี้เพราะเรารู้สึกว่า อย่างเฟย์นี่คือมาสุดท้ายเลยมาแบบมาสุดท้ายแล้วว่าเออเราว่ามันใช่เนาะ
อ่า
เราคิดว่าเขาเหมาะกับตัวมีดีครับ
มีเคมีบางอย่างเหรอ
ก็เข้ากันแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกยิ้มได้ครับ
ที่คิดว่า โอเค
ยิ้มได้
มาถึงลูกสาวของฝั่งนู้นค่ะ
นะครับ
มาค่ะ
ค่ะ
เบลเล่กับลิลลี่
เชิญค่ะ
เชิญค่ะตรงกลางลูก
อืม อ่ะไปแล้ว
มาสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่าเรื่องนี้เราได้เป็นคู่เมนเนาะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ค่ะ ตอนแรกยังรู้สึกไม่ชินค่ะเพราะว่าเราเพิ่งหลุดมาจาก Harmony Secret ที่แบบว่ามีพี่หมีพี่ซอนเป็นคนนำ <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
แล้ว พอเป็นเรื่องนี้ที่เราต้องเปลี่ยนเป็นคนนำแล้วก็เหมือนแบบว่าต้องโตขึ้นอีก step หนึ่งแล้วค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนเราต้อง
อืม
handle ทั้งซีรีส์เลยก็เลยต้องแบบต้องทำการบ้านหนักขึ้นมากๆใช่
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เมื่อก่อนมันดังแบบดังมากๆไม่ได้ดังแค่ในไทยมันออกไปแบบ
อืม
worldwide ใช่มันที่พูดกับพี่ยิปโซเนาะจริงมันเพิ่มแรง push หรือว่าแรงกดดันให้เราเยอะไหมว่ามันต้องแบบขนาดไหนลูก
โอ้ โหสำหรับหนู
เออ
คือตอนแรกมีความกดดันค่ะเพราะว่าโหพี่ยิปโซคือเทพมาก เขาเล่นไว้เทพมากหนูก็พยายามดูแล้วก็แบบโหศึกษาว่าโหเขาเก่งจริงๆ
เออ
แล้วพอหนูอ่านบทหนูก็เลยแบบว่าศึกษาไปเรื่อยๆแต่ก็เริ่ม get ละว่ามันจะต้องยังไงใช่
อืม ยังไง วันหนึ่งของหนูใช่ไหม
วันหนึ่งสำหรับหนูไงคะเรื่องสำหรับหนู
เออมันต้องเป็นยังไงคะไหนอธิบายคร่าวๆ
<laughs> พี่ดูชุด
คือดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วว่า
เออไม่เราฟุ้งฟิ้งเนาะ
<laughs> เป็นคนสดใสร่าเริงมากมากมากแล้วก็มีความโกโก้แต่ก็มันจะมีเหตุผลค่ะที่ทำไมวันหนึ่งนี่มีความโกโก้เพราะว่าแบบเขามีความตั้งใจทำแบบทุกๆอย่างแล้วก็มีความฝันอย่างหนึ่งที่
อ่า อืม
อยากจะมาเป็นดาราและก็ซุปตาร์ค่ะ
อื
เขาก็เลยมีความพยายามมากๆใช่
ม อืม ก็ต้องไปดูเนาะ
ใช่
ว่าจะเป็นว่าหนูจะตีความออกเป็นยังไงตกใจไหมอ่าส่วนลิลลี่
ใช่ค่ะ ถ้าจะถามว่ากดดันไหม
เธอเป็น เป็นร่าง cover พี่พุทธไม่ใช่
อ๋อ <laughs> หนู
เอ อ
เลยนิดนึงค่ะ
เออ เป็นไงคะ character เราในเรื่องซุปตา
character ตัวหนูในเรื่องก็คือ อ่ะเบอเออ
ฮะ
เป็นคนที่ ข้างนอกดูเหวี่ยงค่ะดูเป็นคนเย็นชาแล้วก็ดูไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากกลับมาจากต่างประเทศก็ turn หันหลังให้วงการบันเทิงเลยเพราะว่า เป็นคนที่แบบ
มีอดีต
มีอดีตกับวงการบันเทิงเขาทำให้เจ็บกันมากค่ะใช่แต่ว่าข้างในก็ดูเป็นคนอ่อนแอดูไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นค่ะ
อ่า อ่า อ่าก็คือมีปมอะไรอยู่ให้เราเล่นเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่น่าจะต้องมีอะไรจูนกันเยอะแล้วเนาะพี่ชอบลูกสาวเนาะ
ค่ะ
ผ่านกันมาเยอะแล้ว
ก็คือผ่านงานกันมา
อ่า
เรื่องหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ก็
ค่ะ
เต็มที่
เต็มที่
เต็มตัวค่ะตอนนี้ค่ะน้องปากกระเบนค่ะ
เต็มที่ค่ะ
พี่ดูดิวค่ะ
อ่ะเชิญกับคู่ขวัญของคุณ
ในเรื่อง
อ๋อครับ
เลยค่ะ
เชิญค่ะผู้ขวัญ
ผมได้เลยครับ โอ้เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เป็นคู่ที่มาไม่ได้ตั้งใจ
โอเคแนะนำ character เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหวานหวานนะคะก็ดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่า
โอ้
ว่า
เป็นคนวุ่นวายค่ะ <laughs> เราคือตัวป่วน บอกเลยค่ะว่าคือชุดวันนี้บ่งบอกถึง character ของความเป็นหวานหวานมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เล็งเห็นอะไรในตัวเรา แต่บอกเราว่าเล่นเป็นตัวเองได้เลย แสดงว่าเราดูไม่ปกติ
สุดปกติแล้วปกติ
ปกติใช่ไหม
นี่ปกติของพี่แล้ว
ใช่อันนี้คือชุดนอนนะคะ ใส่นอนมาจากบ้านเลย
สุดยอดมาก
คือถ้าทุกคู่จะหวาน เราจะขมเองค่ะ
contrast เหรออ๋อ
ใช่
อันนี้คู่กันหรือเปล่าคะ
อืมอ่ะ
เอ้ย
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
หรือว่าจะมีเคมีบางอย่างในเรื่องนี้
อุ๊ย
ต้องขึ้นอยู่กับพี่โอแล้วครับ
มันต้องเป็นเคมีสักอย่างแน่เลย
<laughs>
อ่ะน้องบ้าง
อาเบน
ครับเบลเลยครับรับบทเป็นทอมครับทอมก็เป็นผู้ชายเรียบร้อย
ชื่อทอมนะคะไม่ใช่
ชื่อทอมนะครับไม่ได้เป็นทอมครับ รับบทเป็นทอมครับก็เป็นผู้ชายเรียบร้อยนะครับซึ่งจะในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของวินโมวีนั่นก็คือลิลลี่นะครับที่เข้าซีนได้มากที่สุดนะครับ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าพี่สอดกับพี่เอสเล็งเห็นอะไรในตัวเราแต่ก็เราจะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราเป็นน่าจะเป็นผู้ชายเรียบร้อยที่สุดในเชนแล้วครับ
เออ
แล้วในเรื่อง
แล้วก็เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในกองนี้แหละครับ
เออ
เพราะว่าเคมได้เพราะว่ามีคนเดียว
มันจะเป็นยังไงเป็นผู้ชายคนเดียวในกอง
ก็เอาจริง
หล่อสุดจริง
หล่อสุดจริงๆมันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเรามีเราคนเดียว
ๆเออ
แล้วก็ไม่มีใครคนอื่นนอกจากเราแล้วแหละ
พี่โอ
<laughs> พี่โอก็ไปทาง
พี่โอยเป็นตัว
อบอุ่นแล้วกัน
พี่โอเป็นสวย
อบอุ่นเป็นไมโครเวฟ
เป็นตัวสร้างสีสันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าสีสันไปทางไหนนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะดู
ดิว อยู่ทีมไหนคะพี่ดูดิวค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูค่ะว่าอยู่ทีมไหนจริงๆเราอะเหมือนจะไม่มีทีมเลย
มีมันป่วนทั้งหมด
ใช่ เราคือตัวปั่น
โอเค
ใครจะดีกันจะดีกันเราจะเข้าไปแทรกทันที
เขาเป็นผู้จัดการดารา
ค่ะ
<laughs> หวานหวาน
โอเคแต่เป็นผู้จัดการใคร
เป็นอดีตผู้จัดการของวินค่ะใช่
ลิน
แล้วเราก็จะแบบมาปลุกปั้นอีกหนึ่งคน
นี
เราคือป่มของเขา
อา
ใช่เราคือค่นที่ทำให้เขาหันหลัง
<laughs> conflict ของเรื่อง
ใช่คือเป็นปมที่ใหญ่
เฉลยแล้วเราเป็นตัวสำคัญในเรื่อง
ปมใหญ่มาก
ผมใหญ่สุดๆครับ
โอเค พี่ชอตโอเคค่ะ
ค่ะพี่เอเชิญค่ะ
ครับ
ครับ
ให้ฝากน้องๆและฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าก็แอบตื่นเต้นนะครับเพราะว่าI Wanna Be Suptar เนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบ เป็นซีรีส์ยาวแล้วตอนที่ทำตอนนั้นก็รู้สึกว่า มันทำด้วยความแบบทุกอย่างเริ่มต้นใหม่แล้วก็สนุกมาก ตอนที่แบบทำงานไปถ่ายไปตรวจเทปไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเรามีแต่รอยยิ้มเพราะมันเป็นเรื่องที่มันแบบสร้างเสียงหัวเราะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หวังว่ากลับมาในเวอร์ชันที่เป็น Girl Love ครั้งนี้ก็จะทำให้แบบ หลายๆคนได้แบบมองเห็นมากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าถ้าใครอยากดูย้อนกลับไปดูอันเก่าก่อนก็ได้นะเพราะเชื่อว่าในเวอร์ชันที่เป็นแบบ8 EP นี้มันจะแบบกระชับฉับไวแล้วก็จะสนุกมากขึ้นก็คงมีการ adapt หรือการ develop อะไรบางอย่างเพิ่มเติมตามบริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไปด้วยครับ
สนุกค่ะเพราะว่ายังไง คือตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วเนอะมันสนุกมากแล้วเวอร์ชันนี้ก็สนุกแต่ที่แรกก็คิดค่ะว่า เออได้ผ่อนคลายเนอะหลังจากที่แบบปีนี้ก็เครียดกันมาจะพิทเบฟก็ดีจะท่านขุนจะสิงสาก็เหนื่อยกันมาหนักหนามากๆเลยใจก็คิดว่าเออก็น่าจะได้แบบว่าผ่อนคลายบ้างแต่วันนี้เริ่มไม่ผ่อนแล้วค่ะเริ่มรู้สึกว่า เออเนอะ ทำ rom-com ก็เครียดได้เหมือนกัน
ไม่ได้หยุดเลย
<laughs> ก็อยากให้มันแบบอยากให้ทุกคนสนุกอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานแล้วอยากให้ทุกคนสนุกบางทีมันก็อาจจะมีความเครียดของเราบ้างที่แบบเออทำยังไงนะให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็มีความสุขแต่ว่าก็เราก็จะตั้งใจกันเต็มที่ค่ะ
ได้ดูเมื่อไหร่ยังไงคาดว่า
โอ้ยต่อจากสิงสาเลย
ต่อเลยครับต่อจากสิงสาลาตายเลยครับ
ใช่ค่ะ
อย่า
สิงสาจะจบประมาณปลายมกราค่ะ
ครับ
น่าจะ
อันนี้ก็ต่อเลย
ประมาณกุมภาก็เป็นของขวัญเดือนแห่งความรักแล้วกัน
มา มาเสิร์ฟเลยดีกว่า
โอเคพร้อมเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เสิร์ฟนะครับ
เอามาพี่โอบอ่ะ
เสิร์ฟ
ไอ้ชุบอ่ะพี่ทำการ
ชอบให้ฉันยืนตัวโตอยู่ตรงกลางเอียงนิสค่ะคุณพี่
แล้วก็ insert แล้วก็ยิ้มไป
ใช่
แล้วก็ยิ้มไปแล้วมันคุยกันไป พี่เบนมีประสบการณ์พี่เบนรู้ต้องทำไงครับ สอนน้องหน่อย
insert ทำไงคะ insert
insert เบนสอนน้องดิ
เว้ย
ทักทายกล้องนะ
ทุกคนบอกกล้องนี้นะคะ
อ่ะต้องนี้ครับ
นะคะ
ต่อไปขอกล้องมือถือตรงนี้นะคะ